ด้วยนส
สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีชาแนลนะคะ
ทิติพร
แล้วก็รัชนีมาแชร์เนาะตอนนี้เราอยู่ที่
นะครับถือถ้วยของขวัญหกชิ้น
วัดช่องอูนะคะตำบลจอหอจังหวัดนครราชสีมา
นะก็มีพว พัชริน นะครับ
นะ ลิเก
อยู่ปกครอง
เรามาจองบัตรดูลิเกศรรักเพชรวิเชียรหรือนุ่นเนตรชนกนะคะเขาจะเล่น
นะของขวัญ ของขวัญหนึ่งชิ้น
วันที่เก้าเนาะเก้ากุมภาพันธ์สองพัน
นะครับมีคุณอุ้ย นะโทรศัพท์โทรทัศน์หนึ่งเครื่อง
ห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะจ๊ะนี่ค่ะ
ถวายโทรทัศน์นะพี่น้องมาเรื่องมาดูมาชมมาทักมาเลย
วันนี้เราก็เดินทางมาจากอำเภอโนนสูงบ้านเราเนาะเพื่อที่จะมาจองเก้าอี้
ของวัดชมพูเราเนี่ยอ้าวมีเรื่องของไอ้ต่ำดีๆเลย
ดูลิเกนะไป
นะครับ
ไปดูรายละเอียดการจองเก้าอี้กันเลยจ้า
ในย่างรถเย็น จักรยานที่
ที่จอง
ทางวัด
เอ่อที่จองเก้าอี้
นะครับจะทำได้ก็คือการที่
ดูลิเก รู้สึกว่าแถวหนึ่งถึงแถวเจ็ดอะเต็มแล้ว
ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์
ขนาดเรามาเราได้ยัง
นะกับบรรดาพี่น้อง
เรายังได้แถวที่แปด
นะที่
แต่ดูดูดู
ได้รับความเดือดร้อนนะทางด้านของการ สูญเสีย
อ่า
สุภาวดี
นะบุคคลอันเป็นที่รักไป
ดูค่ะว่าดี
ภา
จองคิวจอง
นะ
วดี
คิว
ก็ได้รับ
นามชัย
การ
นามชัยภูมิ
อนุเคราะห์ได้รับความช่วยเหลือ
อีกคนหนึ่งไม่รู้เอาแค่สามตัวก็ได้
นะจากหน่วยงานต่างๆ
สามตัวเนาะ
จากพี่น้องสาธุชนทั้งหลายนะก็ได้ร่วมกันนะได้ร่วมบริจาคได้ร่วมด้วยช่วยกัน
สามตัว
นะครับคนละเล็กคนละน้อย
ถ้าเป็นยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดนะครับชอช้างแถวที่แปดนะครับ
นะครับในช่วง ใหม่ๆนะ
โอ้ตอนนี้
แปด
แรกๆ
ถึงแถวที่แปด
เดี๋ยวถือบัตรนี้มา
จริงๆนี่
แล้ว
ด้วย
จ้ะ
นะครับพี่น้องบางคนนะครับนำน้ำมันนี่มาถวาย
ครับ
แถวที่แปดเออยี่สิบเก้า
นะเป็นสิบแกลลอนเลยก็มีนะก็ใช้น้ำมันทั้งสองเตา
เอา พี่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับการจองบัตรให้หน่อยนะ
นะก็เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้
เอาจองบัตรจองได้เลยนะครับเรา
นะมันก็เลยจะมากไปหน่อยแต่ก็อาศัย
เปิดจองให้จองเก้าอี้เก้าอี้นั่งดู
ด้วยความศรัทธาจากบรรดาพี่น้อง
ลิเกครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือแล้วแต่จะทำบุญร่วมกันก็หยอดตู้ได้เลย
นะก็ได้มาร่วมด้วยมาช่วยกันอยู่เนืองๆนะครับก็ขอ
ส่วนบัตรเราไม่มีขายนะครับไม่มีขายใดๆทั้งสิ้นเราฟรีทุกอย่างครับ
อนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกคนทุกท่านด้วย
จ้ะ
นะครับและหลังถัด
ในงานนะครับ
ตอนนี้ถึงแถวที่ไหนแล้วจ๊ะ
ออกไป
ฮะ
นะครับ
ตอนนี้จองถึงแถวไหนแล้ว
ถัดออกไปจาก
มาจองที่กองอำนวยการวัดช่องอู่เลยครับ
ไม่แถวไหนแล้วตอนนี้
สำนักงาน นะครับของวัดทุ่งอู่ของเราหรือว่า
ตอนนี้หมดตอนนี้แปดแถวครับแปดแถวเหลือแถวที่แปดนี่
สถานที่ที่จะถวายโลงศพ นะครับก็จะมี
เหลืออีกประมาณสิบใบสิบที่
อ๋อ
ตอนนี้ย้ายกองใหม่
ทั้งหมดวันที่สิบห้าแถวครับหนึ่งพันตัวเราเตรียมเก้าอี้ไว้ให้หนึ่งพันตัว
นะ เมื่อปีที่แล้วนี่
อืม
นะอยู่ตรง
และปูเสื่ออีก
ปูเสื่อข้างหน้าอีก
สำนักงานของวัดทุ่งอู่เราตอนนี้สถานที่ตรงนี้
ข้างหน้าอีก
อ่ะขอบคุณจ้ะ
ก็เลยมา จัดตั้งเป็นสำนักงานของวัดทุ่งอู่ของเราเพื่อที่จะให้
คือ อุ้ย เก้าอี้ ก็คือ
พี่น้องที่มาติดต่องาน
มาจองเก้าอี้ได้ ฟรี ไม่ต้องเสียตังค์
นะครับ
แต่ว่าก็แล้วแต่จะหยอดตู้ทำบุญเนาะนี่ตู้ทำบุญ
ที่มาติดต่องานกับทางวัดนี่ นะได้ไป
เข้าเข้าแถวได้ไปแล้วเขาบอกโรงลิเกอยู่ข้างหลังนู้น
ติดต่อสอบถาม ได้ไปใช้บริการตรงนั้น
ลิเกเดี๋ยวเราจะไปดูโรงลิเกเดี๋ยวทำบุญแป๊บนึง
นะครับ ทางด้านหลังถัดออกไป
โอ้โห
นะก็จะเห็น
อ่ะส่วนบ้านหลังที่จองวัดหรือใกล้ๆเมนนะคะ
นะว่าปีนี้วัดทุ่งอู่จะจัดการบุญประจำปี
ก็จะเป็น
นะก็ขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์
ที่ตักไข่ปลาพาโชคโอ้ไปดูรางวัลที่ตักไข่ปลากัน
นะจากศรัทธาบรรดาพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย
เยอะแยะมาก
นะที่ก็จะนำมา
นี่อ่างตักไข่ปลาอุ้ย
นะครับ มาจัดตั้งเป็นการตักไข่ปลาพาโชคการตักไข่ปลาพาโชค
ใหญ่มาก ดูของรางวัล ยี่สิบบาท โอ้โห
เพื่อที่จะให้พี่น้องที่เดินทาง
รางวัลใหญ่มาก พัดลม
นับมาร่วมบุญร่วมกุศล
พัดลมจักรยานเยอะมาก
กับทางวัดพระดูของเรา
แล้วก็ของขวัญอีกเยอะแยะเลยเขาเริ่มพรุ่งนี้เนาะ
นะครับก็ลองดูว่าพี่น้องมาทอดผ้าป่า
เริ่มงานเสาร์อาทิตย์นี้แปดเก้าโอ้มีตู้เย็นนะ
พี่น้องมาเข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
โอ้โห
นะพี่น้องมา
เยอะจริงค่ะเยอะจริงสำหรับรางวัลตักไข่ปลา
ถวายสังฆทาน พี่น้อง มาร่วมทำบุญเขาก็ให้ข้อมูลมาว่า
เขาก็บอกว่าโรงลิเกตั้งข้างหลังนี้นะคะ อันนี้เราก็เดินมาข้างหลังตรงที่ตักไข่ปลาพาโชค
นะครับ
ตรงไหนเนาะโรงลิเกเออโน่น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 เห็นละอ๋อ
มาย
โรงลิเกตั้งอยู่
หมาย
น่าจะตั้งอยู่หลังวัดไปเดี๋ยวเราตามไปดู
หมาย นะครับมีทั้งตู้เย็นครัวเอง
โอเคค่ะ โรงลิเกก็เดินผ่านอ่า
เกือบหมื่น
เมรุแบบใหม่มา ด้านนี้นะน่าจะนี่แหละโรงลิเก เอ๊ะเราต้องมาดูทางนี้ที่ไล่ก่อนว่าเราจะเข้ามาจากทางไหน
ร่วม
เพราะว่าวัดนี้ก็ถือว่าอยู่ในเมืองเนาะอยู่
วัสดุของเรา
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
มวล นะครับ แล้วก็จะมีหลวงตา พระโอษฐ์
อ่ะอันนี้ก็เป็นบริเวณในการ
จิตรี
เอ่อ ทางโรงลิเกเนาะ
ครับวันนี้ก็ถวายจักรยาน นะครับตู้เย็นสอง
อ่ะเมื่อกี้คนจัดที่ขายของแกถาม <laughs> แจ็คแกมาถ่ายอะไรเนาะเราก็เลยบอกไปว่าเรามาถ่ายลิเกนุ่นเนตรชนกหรือนุ่นดำดงนั่นเองนะจ๊ะ ตามติดตามดูลิเกเพราะอยู่ใกล้บ้านเนาะ ประมาณนี้เนาะนี่คือสถานที่อ่าตั้งโรงลิเกนะคะ
เออถวายตู้เย็น
กว้างขวางอยู่หลังวัดอยู่หลังวัด
กับเครื่องซักผ้าอีกหนึ่งเครื่อง เออเกิดชาติหน้าก็จะสะอาดทางท่านร้อยตำรวจตรีโสพล
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงที่จองบัตรจองเก้าอี้ดูลิเกกันต่อค่ะนี่ค่ะ
คุณคำพันธ์ยี่จอหอ
คนก็มาเรื่อยๆเนาะ
ร่วมบริจาคหนึ่งพันบาท
ตอนที่เราจองเนี่ยถึงแถวที่แปดแล้วนะ
นะครับมีคุณตาลาน
ถึงแถวที่แปด
คุณยายนวล
ที่สำคัญแถวหน้าๆคือเต็มหมด
เดชสันเทีย บริจาคหนึ่งพันบาทแล้วก็มีนสมนัสนัน
ถึงแถวที่แปด เมื่อกี้สัมภาษณ์แกเนาะแกบอกว่าเก้าอี้ฟรีนะคะแล้วแต่จะทำบุญนะจ๊ะ
เกาะตาน้อยเนี่ย ร่วมบริจาคอีกหนึ่งพันบาท
ส่วนด้านหน้าก็จะมีปูเสือสำหรับแม่ยกสำหรับอะไรอีกหลายๆอย่าง
แล้วก็มีคุณจะแล่ม ดับคุณจะแล่มคุณสำรวย
ไม่มีเสียค่านะคะไม่มีเสียค่าบัตรค่าตั๋วด้วยสำหรับเก้าอี้ดูลิเกนะจ๊ะ
ยนจอหอ ห้าร้อยบาท มีคุณแม่ยุภา
นี่บรรยากาศ
นุชนาถ
มีคนมาจองเรื่อยๆที่แรกเราก็ว่าเรามาเช้าแล้วแต่พอมาจริงๆแบบ
นะครับ ห้าร้อยบาท แล้วก็มีคุณสมพิษ
<laughs> แถวที่แปด
มีอ่อนคำอ่อน
โอ้ย อ่ะดูอ่ะดู
นะครับห้าร้อยบาท แล้วก็มีลูกหลานท่านพันตำรวจตรีสอนนับคุณแม่บัวศรีสง่าวงศ์สามร้อยบาทจัดโพ
อ่ะเรามาเจอเอ่อ
นะครับสองร้อยบาท
เจ้าภาพตั้งแต่
มีคุณมณี
วัดหนองลังกาเนาะเสื้อสีน้ำเงินเดินมาทักเมื่อกี้นี้
ยอดยาง หนึ่งร้อยบาท มีคุณจัน
โอ้แสดงว่าแกเป็น เอฟ ซีลิเกด้วยเนี่ยแกตามมาดูด้วย
บุญ โสดา บุญโสดากร
มาจองบัตรมาจองบัตร
นะครับหนึ่งร้อยบาท มีคุณนางขนางพรหมทันใจหกสิบบาทหนึ่งพันสองร้อยบาท
บรรยากาศบรรยากาศ อ่ะ โอ้เขามีโครงการเผาศพ
นะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท
ไร้ญาติฟรีด้วยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
อ่าอันนี้เป็น รายชื่อ
กองบุญละเก้าบาทหรือตามกำลังศรัทธา
นะครับของศรัทธาบรรดา พี่น้อง
ได้ที่วัดช่องอู่โอ้มีหมายเลขบัญชีโอนด้วยใครอยากร่วมทำบุญที่วัดช่องอู่ก็โอนตามหมายเลขบัญชีนี้เลยเด้อ
นะครับที่ร่วม อนุโมทนา และที่ร่วม ทำบุญกับทางวัดทุ่งอู่ของเรา
ไอ้มีหมายเลขบัญชีด้วย
นะแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่ง
ใครอยากทำบุญกับศพไร้ญาติเนาะศพไร้ญาติ
นะครับก็จะเป็นชุด นะครับเป็นชุดของบรรดาพี่น้องนะที่ ได้ ร่วมภาวนา นับในการที่จะถวายนะครับพระคุณเจ้า นะครับถวายพระคุณเจ้าพันบาท
อ่ะมาดูใกล้ๆ
คุณแม่ไข่แก้วจอหอ
ถึงแถวไหนแล้วนะนะเนี่ย
ถวายหนึ่งพันบาทนะครับคุณทองพูนบกสันเทีย
การจองจองเก้าอี้
นะครับหนึ่งพันบาทนะครับคุณละเอียดโปร่งสันเทีย ถวายอีกหนึ่งพันบาทนะครับคุณแม่พินเพียรสูงเนิน ถวายแบ่งพันมาเลยแล้วนี่ก็ว่านี่ความความที่เราเตรียมตัว ก็เรียกว่าเตรียมตัวก่อนตายเตรียมตายก่อนแก่เนาะพี่น้องนับเตรียมตัวการก่อนตายก็คือการไปเรียนนี่เราจะได้รับ นับอานิสงส์ของการที่เราทำเอาไว้นะครับการที่เราได้ทำเอาไว้นี่
โอ้ตอนนี้เข้าสู่แถวที่สิบแถวที่สิบเอ็ดแล้วสำหรับการจองเก้าอี้
เกิดชาติหน้าชั้นใดถ้าว่ามันยังไม่สำเร็จพระอรหันต์นับได้เกิดใหม่ก็จะได้ มีอยู่มีกินมีฐานตรงไหนที่มันชำรุดตรงไหนที่มันเสียหาย
อ่ะเราไปดูการจองบัตรจองตั๋วดูลิเกสอนรักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูบริเวณรอบๆเนาะ
แต่ตรงไหนที่มันใช้การไม่ได้ ดับเราก็มาร่วมรวมกัน
ตรงที่ทำบุญ
ดับถ้าจะทำคนหนึ่งคนเดียวนี่ก็วัดนี่มันทำไม่ได้หรอกพี่น้องนะครับเพราะว่ามันต้องใช้กำลังทรัพย์มาก
เอ ใช่
ต้องใช้กำลังศรัทธาหลาย นะต้องใช้กำลังศรัทธาหลายต้องใช้กำลังมากนะเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละสถานที่ที่เราทำนี่ วัดนี่เขาถือว่า เป็นปูชนียสถาน
กองอำนวยการ
เนาะเป็นสถานที่ที่
โอ้กำลังเตรียมบริเวณ
มีอะไรมากมายหลายๆอย่างเลยพี่น้อง นะเป็นทั้ง
จุดถวายสังฆทาน
งานศิลปะนะเป็นทั้งงานอะไรมากมายหลายอย่างพี่น้องเขาไปดูในวัดแต่ละวัดแต่ละสถานที่นี่จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย
โอ้ลม
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวาดภาพอารุวาราอารามเลยพี่น้องนะครับสวยงามนำบางวัดนี่สร้างโบสถ์อย่างเดียวนี่วัดเป็นได้ร้อยสองร้อยล้านนะเออพี่น้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีที่กล้าสร้างบ้านสร้างวัดสร้างโบสถ์ได้หรอไม่หรอเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยศรัทธาจากบรรดาพี่น้องนี่แหละ
อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า
นะครับช่วยกัน
คนก็ทยอยทยอยมาจองบัตรจองเก้าอี้ดูลิเกกันเรื่อยๆ
ช่วยกันคนละนิดคนละน้อย นะคนละนิดคนละหน่อย